บนพื้นที่สูง กาแฟ คือพืชชนิดหนึ่งที่เกษตรกรเลือกปลูกเพื่อสร้างรายได้ วันนี้เรามาอยู่กันที่ดอยแม่สลอง ที่นี่เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกกาแฟอาราบิก้า และจัดเป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้าที่มีคุณภาพ และมีปริมาณมากลำดับต้นๆของไทย การปลูกกาแฟอาราบิก้าของที่นี่ นอกจากจะสร้างรายได้แล้ว ยังรวมไปถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย คนส่วนใหญ่จะรู้จักกาแฟ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มเคียงคู่วิถีคนไทย และที่ดอยแม่สลองแห่งนี้ เขาปลูกและส่งออกกาแฟออร์แกนิกที่มีคุณภาพ เป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ที่เริ่มจากฐานการผลิตของเกษตรกร โดยการให้ความสำคัญในการแสวงหาความรู้ในการปลูกกาแฟ จึงถือเป็นการผสานความร่วมมือที่สำคัญ ระหว่างสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน หรือสวพส และเกษตรกรที่จะได้จัดการทรัพยากรที่มีอยู่ มาก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเพาะปลูก เพื่อให้ได้กาแฟที่มีคุณภาพ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน รวมไปถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย
คือความฝันของผมก็คือ อยากให้ครอบครัว มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีกินมีใช้ อยู่อย่างพอเพียง อยู่ในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเอง และมีรายได้ให้ทุกคนมีความสุข
กาแฟเป็นพืชที่มีศักยภาพและก็มูลค่าทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นพืชที่ชาวบ้านในชุมชนแม่สลองปลูกกันอยู่ในหลายหมู่บ้าน แต่ว่าก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ เมล็ดกาแฟที่ยังไม่ได้คุณภาพ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของตลาดที่ยังมีอยู่ค่อนข้างจำกัด ดังนั้น สวพส ก็เลยได้นำองค์ความรู้ของโครงการหลวงเนี่ยเข้ามาถ่ายทอดให้ทางชุมชนได้นำไปปฏิบัติ โดยเริ่มจากเกษตรกรคนสองคนจนในปัจจุบันเนี่ยก็มีการขยายแล้วก็นำองค์ความรู้ไปใช้กันอย่างกว้างขวางมากขึ้นในหลายชุมชนครับ
บ้านแม่จันหลวง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ บนพื้นที่ความสูง 1,275 เมตรจากระดับน้ำทะเล และดอยแม่สลองนั้น นักท่องเที่ยวต่างรู้จักกันดีอยู่แล้ว ในเรื่องของความสวยงามของธรรมชาติ และที่ขาดไม่ได้เลย คือความโดดเด่นในการเป็นไร่ชาที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และวันนี้ นอกจากชื่อเสียงที่โด่งดังในเรื่องของใบชาที่มีคุณภาพแล้ว กาแฟจากดอยแม่สลองก็เริ่มเป็นที่จับตามองเช่นเดียวกัน
ผมเป็นชนเผ่าอาขานะครับ เป็นอาขาที่ทำไร่เลื่อนลอยตั้งแต่บรรพบุรุษมานะครับแต่ก่อนพูดถึงเราก็เป็น ไร่ข้าวโพดแล้วก็ ไร่ เขาเรียก ข้าวไร่อย่างนี้นะครับแล้วก็ทำนาข้างบันได ครับแล้วก็ทุกวันนี้เราหางมาทำกาแฟ ได้ดีกว่าเมื่อก่อนแล้วก็ไม่ต้องทำลายป่า คือดีอย่างหนึ่ง เป็นอาชีพหลักเลยครับกาแฟทุกหลังคาเรือ ครับส่วนมากทำกาแฟเยอะกว่าอย่างอื่นครับแล้วก็ทำ ชาแล้วก็ไม้ผล
เมื่อก่อนพี่น้องราษฎรในพื้นที่ของเราทำไร่เลื่อนลอย หลังจากพ.ศ. 2553 ทางสวพส.เข้ามาในพื้นที่ สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องน้ำ วัสดุอุปกรณ์ในการผลิตตรงนี้ด้วย แล้วก็จัดหาตลาด แต่เดี๋ยวนี้นี่คือทางสถาบันวิจัยบนพื้นที่สูงเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยคือเป็นระบบคือเกษตรกรก็อยู่ดีกินดีมีสุขได้นะครับ
ก็อดีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ หรือว่ารายได้อะไรต่างๆมันก็ต่างจากณปัจจุบันนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ หาเช้ากินค่ำนะครับ อาชีพอะไรก็ไม่ได้ยั่งยืนไม่เป็นหลัก เหมือนอย่างณปัจจุบันไม่มี อย่าง พืชเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือพืชเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ความเป็นอยู่ก็ แบบบ้านๆคือ มีรายได้น้อยแล้วก็ทำให้ ชุมชนมีความยากจนนะครับแต่ณปัจจุบันก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับการปลูกกาแฟ ก่อนที่ทาง โครงการเข้ามาเนี่ยพวกผมได้ปลูกอยู่บ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นระบบระเบียบสักเท่าไหร่นะครับ คือปลูกแบบ บ้านๆคือว่างมีช่องว่างตรงไหนก็ปลูกในตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยครับก็หลังจากที่ทาง หน่วยงานเข้ามา ดูแลแล้วส่งเสริมเนี่ยก็มีการจัดระเบียบมีการตัดแต่งอะไรที่ดีขึ้นเป็นระบบระเบียบมากขึ้นครับ
การเข้าดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ด้วยความที่เราเป็นคนแปลกหน้าตัวเกษตรกรเขาก็ยังไม่ให้ความเชื่อถือเราเพราะนั้น สิ่งที่จะให้ชุมชนเขามีความเชื่อถือและเชื่อมั่นที่จะทำตามเราเนี่ยก็คือ เราต้องเข้าไป หาเขาบ่อยๆเข้าไปพูดเข้าไปคุย ไปในบ้านไปในแปลงช่วยเขาทำงานนะครับเพื่อให้เขารู้จักแล้วก็สนิทสนมกับเราแล้วก็รับเอาความรู้ที่เราจะถ่ายทอดเนี่ยเข้าไปปรับใช้ได้
การเข้าไปใช้ชีวิตและอยู่ร่วมกับชาวบ้านเสมือนเป็นพี่น้อง ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมคิด และลงมือทำก่อให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจต่อสวพส เริ่มเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่จะทำให้เราเดินหน้างานวิจัย และต่อยอดการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงต่อไป
การที่จะให้เกษตรกรได้นำองค์ความรู้ไปใช้นั้น เราได้จัด อบรมถ่ายทอดความรู้ในเรื่องที่เกษตรกรอยากรู้แล้วก็ทำให้ดูรวมถึงการหาเกษตรกรตัวอย่างแล้วก็จัดทำเป็นแปลงเรียนรู้เพื่อขยายองค์ความรู้ให้ไปสู่ ในชุมชนและก็รวมถึงชุมชนข้างเคียงด้วย เรามีการกำหนดขอบเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อแบ่งแยกพื้นที่ป่าพื้นที่ทำกินและพื้นที่อยู่อาศัยออกจากกันอย่างชัดเจนแล้วก็นำแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือว่าที่ดินรายแปลงนั้นมาใช้ในการวางแผนและก็ส่งเสริมอาชีพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเราเน้นการใช้ตลาดนำการผลิต การดำเนินงานของสถาบัน นอกจากเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนบนพื้นที่สูงแล้ว เรายังมุ่งเน้นให้คนในชุมชน ได้มีการดูแลรักษาป่าต้นน้ำและใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนะครับ ได้ดำเนินการวิจัยต่อยอดองค์ความรู้จากโครงการหลวงนะครับ โดยนำองค์ความรู้โครงการหลวงที่ได้รับผลสำเร็จแล้วในการปลูกกาแฟอาราบิก้านะครับ ไปขยายผลสู่พื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงนะครับ ในพื้นที่ต่างๆ ที่มีความเหมาะสมสำหรับการปลูกกาแฟนะครับ โดยส่งเสริมให้เกษตรกรครับปลูกกาแฟภายใต้ร่มเงาของไม้ป่า หรือไม้ร่มเงา มีข้อดีก็คือว่าคุณภาพของกาแฟนะครับจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ การปลูกกาแฟอาราบิก้าบนพื้นที่สูงนะครับ นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้นะครับ ก็ยังเป็นอาชีพที่ยั่งยืนสำหรับเกษตรกรบนพื้นที่สูงด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนบนพื้นที่สูงครับ
คือการปลูกกาแฟใต้ร่มไม้ทำให้กาแฟดีและมีคุณภาพครับ ต้นไม้ที่ให้ร่มเงาแก่กาแฟคือไม้ก่อมะขามป้อม พลับป่า ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับ การที่เราปลูกกาแฟใต้ร่มเงาทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์และสร้าง แร่ธาตุให้กับต้นกาแฟด้วยครับ
สถาบันและเกษตรกรได้ร่วมกันพัฒนาคุณภาพผลผลิตกาแฟ โดยเริ่มมีการจัดการแปลงปลูกที่ดี มีปรับปรุงกระบวนการสีแปรรูปกาแฟที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการตรวจรับรองมาตรฐาน ตามระบบ GAP ให้กับเกษตรกรจำนวน 182 ครัวเรือน ตรงนี้จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของเราประมาณ 30 ล้านบาทต่อปี ซึ่งมีการ จำหน่ายผลผลิตผ่านมูลนิธิโครงการหลวง ตลาดข้อตกลง และก็ตลาดในท้องถิ่น
ในวันนี้ ชุมชนกลายเป็นชุมชนสีเขียวที่ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เติมโตไปพร้อมๆกับเศรษฐกิจในชุมชน ชาวบ้านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการปลูกกาแฟ กาแฟมีคุณภาพภายใต้ระบบ GAP ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นและยั่งยืน และนี่คืออีกหนึ่งผลสำเร็จของเกษตรกรบนพื้นที่สูงบ้านแม่จันหลวง จากการร่วมบูรณาการระหว่างสวพสและหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะการปลูกกาแฟอาราบิก้าบนพื้นที่สูง นอกจากจะได้กาแฟที่มีคุณภาพดี เกิดรายได้ทางการเกษตรที่ยั่งยืนแล้ว ยังรักษาป่าไม้ไว้กับชุมชน ได้ประโยชน์ในด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย